สวัสดีครับ โอเค ได้อยู่กลางวันแล้ว แต่ผมก็ต้องรีบทำคลิปหน่อย จะได้นอน <laughs> ทั้งผ่านไปคู่หนึ่ง <coughs> มะมุนสุดเจ๋ง เหมาะกับนายมากเลยนะ มะมุนสุดเจ๋งเลยล่ะ มีเสียงไหมเนี่ย เท่จัง ขอบคุณนะเอเชีย ด้วยความยินดี ข้อความจาก LV เหรอ LV บอกว่ามีผู้ช่วยที่เชี่ยวชาญ ถ้ามีผู้ช่วยแบบนี้ก็สามารถรวบรวมทรัพย์ ตอนนี้ไปที่ชายหาดตามคำ เอ้า ภารกิจเสริมมาวะเนี่ย <laughs> เอ้า มี quest เสริมมาครับงั้น แล้วต้องทำอะไรก่อนวะเนี่ย มันคงให้เราทำ quest เสริมก่อนนะครับ ตามนั้น คงยังไม่ให้ทำ quest หลัก เอาแล้วไปยังไงวะ อ๋อ ให้ตัวนี้ทุบ โอเค โอ้โห ยังไงเนี่ย เอ้ย กูเล่นยังไง เอ้ย ตัวไหนอะเพื่อน ตัวไหน <laughs> ตัวนี้ไหม อ๋อ สไปเดอร์เน็ก ยิง เอาอะไรของมันวะ เอา ไอ้ สไปเดอร์เน็กกู รั่วเลย เหมือนมันจะมีตัวใหม่เข้ามาไหม ไม่มีนะ เหมือนเดิมไปเลย
エルシア、いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
สรุปเมื่อกี้ไม่ให้กูดึงศัตรูใช่ไหมวะ คำตอบถูกต้องไหมเนี่ย
かわいい子たち、
เอเชีย
あたしのこと
การโจมตีโคตรแรง
ちゃんと見ててね。
<coughs> แล้วกูกินน้ำไม่ไหวแล้ว คออย่างนี้เลย
かわいい子たち、あたしのことちゃんと見ててね。
เฮ้ย ตัวใหญ่เข้ามาดิ เอเชียคุณตาย สวย เรียบร้อยสำเร็จแล้ว <coughs> เสร็จแล้วถึงแม้ตอนนี้ LV จะไม่ได้อยู่ในเกม เราน่าจะสร้างม้าหมุนให้ LV ด้วยนะ ไม่แน่นะ พอเธอออนไลน์ อาจจะประหลาดใจ แต่ก็ได้เวลาสร้างม้าหมุนเซอร์ไพรส์ LV แล้ว โอ้โหเหี้ย กูนึกว่าจบแล้ว สร้างอีกแล้ว คราวนี้มาแล้วนะครับข้าวสาลี ปวดท้องว่ะ มาแล้วผลิตภัณฑ์ใหม่ <laughs> สวยครับพี่ รับมาให้มันที่ เอามันหายไปไหนบ้างเนี่ย เอาชิบหายกดแล้วกดไม่ได้อีก รับแล้วรับไม่ได้ เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน มันสร้างอะไรไหม เอ้าไม่ใช่ ไม่ไปไหนวะ เอ้า ไอ้ควาย อะไรเนี่ย อ๋อ อ๋อให้กูมานี่ก่อน โอเค ให้กูทำเควสเสริมก่อน อันนี้ต้องใช้ไททัน ถล่มมัน สวย โอ้ เข้าไฟเลยเหรอ ตรงนี้ต้องใช้สไปเดอร์เน็กไหม มึงก็ใบ้กูหน่อยใช้ตัวไหนไอ้ควาย อ๋อ เป็นยังไงอะ เราต้องใช้สไปเดอร์เน็ก ไม่ใช่เหรอวะ เอ้ยยังไงเพื่อน บอกกูที แช่แข็ง อ๋อต้องใช้ตัวนี้ควายเอ้ย เผาไหม้ <coughs> ต่อสู้เถอะ นี่แช่แข็งเผาไหม้หาส้นตีนเลยล่ะ ขายของอีกแล้วเพื่อนรัก
いつでもあなたの笑顔に応えるわ。
ไม่ต้องพอดแม่งหรอก
かわいい子たち、私のこと
เฮเซีย
ちゃんと見ててね。
ตัวใหญ่ เออ มาหน่อย อ๋อ ทำไมตีไม่เข้าวะ มีเกาะไอ้เหี้ย เกาะแม่งโคตรหนา
かわいい子たち。
私のことちゃんと見ててね。
เอเลีย ความหวังหมู่บ้าน
かわいい子たち、
เออ
私のこと
ดีหน่อย
ちゃんと見ててね。
เอเชียมันยิงรัวไง ประเด็นอะ quest เสริมเยอะจังวะ มันไม่คุณเน้น quest หลักเลยนะเรา ขอไปนะคุณผู้ชมมันขายของนะ ผมขอไปจริงๆนะครับ ไอเชฟดูนี่สิ โอ้มันยาวเลยคุณผู้ชมไม่ไหววะ อาหารทะเล อาหารทะเล ฉันรู้จักที่นี่ ที่ที่เหมาะกว่านี้นะ แกน่ะเข้ามาในครัวกับฉันซะ 10 นาทีต่อมา เสร็จแล้ว อะไรอ่ะ เสร็จอะไร มึงเย็ดปูเหรอ <laughs> ไม่ใช่ เขาไม่ใช่เนาะ เป็นอะไร ตกตะลึงเลยหรือไง เอาละ รับไปสิ เอาไปลองใช้ แกอยู่นี่แหละ ไปทำงานที่เวิร์กช็อปซะ ขอบคุณนะเชฟ เดี๋ยวนะแป๊บนึงคุณผู้ชม โอเคครับ ไปสักที <coughs> คอผมไม่ค่อยดีนะขอไว้คุณผู้ชมช่วงนี้ฝนตก ทีเหลือเกิน ฝนตกทำหายอะ ตกจนน้ำท่วมเวียน กูเหมือนจะเป็นไข้อยู่เนี่ย ตายห่าไหมเนี่ยวันเนี้ย เจ้าตัวน้อยเป็นอะไรหรือเปล่า เอาได้มาเฉย <laughs> อะไรเนี่ย เอาแล้ว quest หลักตรงไหนวะตกลงเนี่ย เอามันก็เดินไปเดินมาอยู่ โอ้ย นอ ฟ้ามืดก็คงบ่ดน เห็นสนก็เธออยากเดา เอาไปเพื่อน เป็นไงอาหารทะเลเมนูใหม่ของฉันเป็นยังไงบ้าง นี่มัน เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรกัน เจ้านกอ้วนน่ะ มันกินอาหารสัตว์ชั้นเลิศของเฟฟ ของเฟฟ <laughs> ไอ้สัตว์ <laughs> ฉันจะไปผัดข้าวละ ไม่มึงเอาไก่กูไปผัดเลยวีน ไก่กู ทริป มาแล้ว quest เสริมอีกแล้ว ส้นตีน เฮ้ย เรื่องหลักเปิดแล้วนะ แต่ว่าผมขอไป quest เสริมนะครับคุณผู้ชม มันไม่ได้ละมันไม่ใช่แล้ว มันเริ่มไม่ใช่แล้ว ให้ศาสตราจารย์ฉันส่งข้อมูล ใช่ ถ้ารวบรวมได้มากกว่านี้ศาสตราจารย์จะพูดให้หน่อยได้ไหม การวิจัยของฉันจะขาดเอเชียผู้น่ารักไม่ได้ ก็ถ้าเธอรวบรวมข้อมูลไม่มีปัญหา อย่าคิดว่ามันง่ายนักล่ะเอาล่ะไป จะไปทำงานวิจัยต่อเธอไปได้แล้ว แปลว่าเราตกลงกันแล้วเนาะ เอ้าอะไรอ่ะ กูรวบรวมแล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอไป เอาอะไรวะวี เฟสอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ โอ้ยพอไหมเนี่ยเฮียสร้างมาหมูใน VLV โอ้พอขอบคุณครับ คนสุดท้ายนะพอเถอะนะ กูจะหมดตูดแล้ว กูต้องพรุ่งนี้แล้วนะถ้ามึงยังไม่ได้ ถ้ามึงยังจะสร้างอีกสวยจังเลย ว่าพี่เอดี ฝีมือดีจัง ดูเหมือนว่าแมวจะสนใจมาหมุนพวกนี้มากเลยนะ อย่าบอกนะว่ามึงจะ สร้างให้อีแมวด้วยฉันจะสร้างมาหมด สัตว์ ว่าขอบคุณนะ ไว้พี่เอดีว่างนะมาหาฉันนะ โอ้ยมันไม่พอแล้วเพื่อน เงินกูหมดเอ้ยเดี๋ยวนะมีเรื่องอยู่ย้อนกลับไปตอนที่ปราสาทของแมวกำลังวุ่นวาย ผมอ่านไม่ออกนะผมตั้งชื่อเอาเองแล้วกันนะครับอังกฤษนะเอาไป เข้าใจตรงกันนะ มีข้อความจาก นี่มันภาพที่ฉันเคยวาด เธอเปิดดูรูปที่ ส่งมามันเป็นผลงานที่เธอ และช่วยกันสร้างสรรค์ขึ้นมาเมื่อนานมาแล้ว ไอ้ผมเขียวนี่แหละที่มันพูดถึงนี้ น้ำหมึก อะไรวะ น้ำหมึกแปรอะเปื้อมไปทั่วกระดาษ เด็กหนุ่มขีดเขียน บรรทัดแล้วบรรทัดเล่าแต่แล้วก็ขยำทิ้งด้วยความไม่พอใจ จนกระทั่งมีหัวเล็กๆขยับเข้ามาข้างๆเขา นายกำลังเขียนอะไรอยู่ เรื่องราวของผู้กล้างั้นเหรอ แต่ทำไมถึงฉีกทิ้งล่ะนายไม่ชอบเหรอ ฉันแค่กำลังนึกถึงภาพลักษณ์ของผู้กล้า โดยเฉพาะอาวุธของเขา ฉันคงคิดไม่ออกว่าชอบแบบไหน ฉันรู้ นายชอบดาบใหญ่ๆ ดังนั้นผู้กล้าก็ถือดาบใหญ่ได้เหมือนกัน อือ ฉันชอบดาบใหญ่จริงๆนั่นแหละ เพราะมันดูเท่ แต่พกพาลำบาก ไม่เหมาะกับผู้กล้าที่ต้องนอนกลางดินกินกลางทราย แล้วอาวุธลับล่ะ ฉันเคยคิดอยู่เหมือนกัน แต่อาวุธลับไม่เหมาะกับภาพลักษณ์ของผู้กล้า ที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างสง่าผ่าเผย ดาบร่มไม่เหมาะกับการป้องกัน เวลาเผชิญกับมอนสเตอร์ในระยะประชิดจะกินแรง ขวานขาดความคล่องแคล่วคล่องตัว ไม่เหมาะกับการรับมือมอนสเตอร์ที่บินอยู่บนฟ้า ส่วนไม้พองถึงจะเปลี่ยนได้ง่าย แต่ไม่เหมาะกับการตัดฟืนสำหรับก่อไฟ งั้นถ้าแบบนี้ล่ะ จิตรกรน้อยยกกระดาษวาดภาพขึ้น ภาพนั้นเป็นรูปเด็กหนุ่มสวมผ้าพันคอสีแดง ที่กำลังชูดาบใหญ่ขึ้นฟ้า พร้อมที่จะท้าทายจอมมาร ผู้กล้าที่สวมผ้าพันคอสีแดง และถือดาบใหญ่ อืม ฟังจากที่นายพูด ดูเหมือนว่าไม่ว่าผู้กล้าจะใช้อาวุธอะไร ก็ต้องเจอความยากลำบากอยู่ดี ดังนั้นขอแค่ผู้กล้าใช้อาวุธที่ตัวเองชอบก็พอ เพราะยังไงผู้กล้าก็เป็นผู้กล้าอยู่วันยังค่ำใช่ไหม ใช่ เพราะผู้กล้าคือผู้กล้า มันไม่ได้เกี่ยวกับอาวุธ แต่เกี่ยวกับหัวใจของตัวเอง เธอมองดูรูปที่เขาส่งมา บนกระดาษวาดภาพที่มีสีเหลืองเล็กน้อย ผู้กล้าในผ้าพันคอสีแดงกำลังชูดาบใหญ่ขึ้นโดยไร้ซึ่งความเกรงกลัว ขอแค่ผู้กล้าใช้อาวุธที่ตัวเองชอบ คุณคนนั้น โปรดรอสักครู่ วีต้า จิตรกรน้อยที่กำลังจมอยู่ในห้วงความคิดเงยหน้าขึ้น และสบเข้ากับดวงตาที่ยิ้มแย้มคู่หนึ่ง คุณพูดกับฉันเหรอพี่สาว ใช่คุณนั่นแหละ ถ้าจำผิดคนก็ขอโทษด้วย แต่ดูจากชื่อผู้ใช้ของคุณแล้ว หรือว่าคุณคือจิตรกรผู้ไม่ผัดวันประกันพรุ่งสุดยอดจิตรกร เอ๋ มันเป็นชื่อผู้ใช้ของฉันก็จริง แต่ฉันไม่คิดว่าตัวเองเป็นสุดยอดจิตรกรหรอก อาจารย์ในที่สุดก็ได้เจอคุณซักที ฉันชื่นชอบผลงานของคุณมาตลอดนะ เรียกฉันว่าวีต้าก็ได้ ไม่นึกเลยว่าจะได้เจอคุณตัวเป็นๆในการทดลองเล่นเกมเสมือนจริง ขอบคุณนะพี่สาว เรียกอาจารย์นะ ถึงแม้ฉันจะรู้จักผลงานของคุณเพราะมันเป็นที่แพร่หลาย แต่ฉันก็ติดตามอย่างจริงจัง ฉันชื่นชม สะสม และแชร์ผลงานช่วงแรก ๆ ของคุณ ความงามที่บิดเบี้ยว มืดมน และมีเอกลักษณ์เหล่านั้น โดนใจฉันอย่างจัง ฉันรู้ว่าช่วงนี้คุณกำลังสับสน สไตล์การวาดภาพของคุณเปลี่ยนไป แต่ฉันเชื่อว่ามันคงแค่ชั่วคราว หวังว่าหลังจากคุณปรับอารมณ์ได้แล้ว จะกลับมาสร้างสรรค์ภาพมอนสเตอร์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวให้แฟน ๆ ได้ชื่นชมอีก เอกลักษณ์เฉพาะตัว มอนสเตอร์พี่สาว คุณชอบสไตล์การวาดภาพแบบเดิมของฉันเหรอ แน่นอน แค่ได้เห็นภาพแบบนั้น คุณก็มีความสุขแล้วเหรอ แหงอยู่แล้ว แล้วถ้าฉันเลิกวาดภาพสไตล์นั้นจะเป็นยังไง ทำไมล่ะ สไตล์การวาดภาพของคุณมีเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร แถมคุณอายุยังน้อย ถ้าสร้างสรรค์ผลงานในสไตล์เดิมต่อไป ต้องดึงดูดแฟนคลับได้มากขึ้นเรื่อย ๆ และได้รับความรักมากขึ้นแน่ แต่ถ้าจู่ ๆ ก็เปลี่ยนสไตล์ ความนิยมก็จะลดลง และบอกตามตรง ช่วงนี้การแข่งขันในวงการของคุณดุเดือดมาก ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป ความนิยมจะลดลงกว่าเดิมมาก ความนิยม ก็คือยอดไลค์ ยอดบุ๊กมาร์ก และคอมเมนต์จากแฟน ๆ ใช่ มันเป็นแค่ความนิยม ไม่ใช่ความรัก ไม่หรอก ความนิยมก็เป็นความรักเหมือนกัน มันเป็นเครื่องพิสูจน์ว่ามีคนรักผลงานของคุณ ผลงานคือผลลัพธ์จากความพยายามของคุณ และเมื่อผลงานได้รับการยอมรับ ก็หมายความว่าคุณได้รับความรักจากพวกเขาแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วถ้าผลงานไม่ได้รับความนิยม ก็หมายความว่าไม่มีใครรักฉันเหรอ พี่สาว คุณบอกว่าชอบผลงานช่วงแรก ๆ ของฉัน แต่นั่นตอนบัญชีของฉันแทบไม่มีผู้ติดตามเลย แม้กระทั่งคอมเมนต์ที่มีอยู่น้อยนิดก็ไม่ใช่คำชม ถ้าคุณรู้แบบนี้ คุณจะยังรักผลงานของฉันอยู่ไหม มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เออ ฉันเชื่อคุณ แค่นี้ก็เชื่อแล้วหรอ สุดยอดจิตรกร อ้าว เพราะฉันเองก็เหมือนกัน ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็รักการสร้างสรรค์ผลงาน และรักผลงานของตัวเอง ฉันไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานเพื่อความนิยมมาตั้งแต่แรก สำหรับฉันแล้ว ความรักที่มีต่อผลงานคือแรงผลักดันในการสร้างสรรค์ ตราบใดที่ฉันยังมีความรักในผลงาน ฉันก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องความนิยมที่ลดลง ก็เหมือนกับผู้กล้าที่ไม่ว่าจะเลือกใช้อาวุธแบบไหน ก็ต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่ความรักที่มีต่อการผจญภัยของพวกเขาจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ดังนั้นผู้กล้าแค่ต้องหยิบอาวุธที่ตัวเองชอบ ส่วนฉันก็จะจับพู่กันด้ามโบสถ์และลองวาดในสไตล์ที่ตัวเองรัก แต่ถ้าไม่ได้รับความนิยม แฟนคลับของคุณก็จะน้อยลงเรื่อยๆนะ อือ ฉันเข้าใจ การเปลี่ยนแปลงสไตล์คงทำให้เสียแฟนๆไปบ้าง ฉันเองก็เสียดายเหมือนกัน แต่หากครั้งหนึ่งพวกเขาเคยมอบความรักให้กับผลงานของฉัน ก็ถือเป็นการช่วยหล่อหลอมตัวฉันในวันนี้ ฉันจะนำพาความรักเหล่านี้ พร้อมทั้งจดจำความอบอุ่นที่พวกเขามอบให้ และก้าวเดินต่อไป และฉันก็จะมีแฟนคลับใหม่ๆด้วยว่าไหม เหมือนตอนแรกเริ่ม ที่แม้จะมีแค่คนเดียว แต่ก็เป็นความรักที่มากเพียงพอสำหรับฉันแล้ว ตัวอย่างก็คือคุณ พี่สาว ทั้งๆที่รู้ว่าผลงานของฉันไม่เป็นที่นิยมในช่วงแรกๆ แต่คุณก็ยังบอกว่าคุณชอบผลงานของฉัน อือ ใช่ ฉันสัมผัสได้ถึงความรักที่มีต่อผลงานของฉันและตัวฉัน ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดหรือปริมาณ ไม่ว่าจะเป็นหยดน้ำหรือมหาสมุทร สำหรับฉันแล้ว มันสร้างสีสันให้โลกได้ทั้งใบ ใช่ ฉันจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเองให้ถึงที่สุด สุดยอดจิตรกร ทำไมจู่ๆน้ำเสียงของคุณถึงเปลี่ยนไป ไม่มีอะไร ดูเหมือนหงฟ้าจะเพิ่งรู้ตัวว่าคำพูดของตัวเองแข็งกร้าวเกินไป เธอส่ายหัวและซ่อนข้อความที่เพิ่งได้รับ ฉันเคยได้ยินเพื่อนพูดแบบนั้น เขากับพี่เอลิเซียก็เคยพูดเหมือนกัน แถมยังเคยได้ยินจากบัญชีเอไอและบัญชีดิจิทัลด้วย ดูสิ คอมเมนต์ดีๆก็มี สไตล์ใหม่ก็สวยดี พวกเราชอบมาก ฉันรู้สึกได้ เมื่อมีความรักของพวกเขาอยู่เคียงข้าง ฉันก็สามารถก้าวเดินต่อไปบนเส้นทางของตัวเองได้ คุณนี่เป็นที่รักของผู้คนจริงๆนะสุดยอดจิตรกร ไม่เคยมีใครปฏิบัติกับคุณเป็นเหมือนเครื่องมือ และไม่เคยมีใครละเลยคุณ คุณเติบโตมาท่ามกลางความรัก จึงเข้าใจความรักอย่างถ่องแท้ใช่ไหม พี่สาว ฉันไม่เข้าใจความหมายของคุณ แต่ฉันคิดว่าความรักไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไข ผมฟ้าฉีกหน้ากระดาษแผ่นหนึ่งออกจากสมุดวาดภาพ ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วใส่ชื่อตัวเองลงไป จากนั้นก็ส่งให้วีต้าอย่างระมัดระวังด้วยสีหน้าจริงจัง ฉันให้ นี่คือ ภาพวาดของฉัน เป็นแนวใหม่ที่ฉันคิดขึ้นมาหลังจากมาถึงเกาะนี้ มันแตกต่างจากทั้งสไตล์เดิมและสไตล์ล่าสุดของฉัน แม้จะยังไม่พบทิศทางที่ชัดเจน แต่ภาพนี้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจทั้งหมดที่ฉันรวบรวมมาตั้งแต่มาถึงโลกแห่งความรัก และความรักทั้งหมดที่ฉันมีต่อการสร้างสรรค์ ตอนนี้ฉันขอมอบให้คุณพี่สาว หวังว่าจากนี้ไปคุณจะได้รับความรักและความสุขเช่นกัน ขนตูดลุกเลยอ่ะ เหี้ย <laughs> กูก็รู้อ่ะ ไปให้ต่อไปเนี่ย ไม่ได้ไปให้ต่อวะ เฮ้ย แปลกๆละ ไปให้ต่อเนี่ย เฮ้ย เอ้า ไม่มีเวต่อหรือไงเนี่ย อ๋อ ต้องติดตามก่อนดิ อ๋อ โอเค part หน้านะ บ๊ายบาย ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ